คนที่ฆ่าท่านศักดา ต้องมีความเกี่ยวข้องกับปลาตัวนี้ จ่า ออกหมายเรียกคนของภัตตาคารกุหลาบขาวทุกคนกลับมาสอบสวนใหม่ ดูจากวิธีที่มันลงมือ มันใช้เวลาแค่หนึ่งวินาทีตอนไฟดับ จัดการกับท่านศักดา ด้วยมีดแล่ปลาในมือของท่านเอง รวดเร็ว เรียบง่าย ไม่ทิ้งหลักฐาน ไม่มีลายนิ้วมือ วิธีการแบบนี้ เป็นวิธีของนักฆ่ามืออาชีพ ไม่ใช่นักเลงหรือว่ามาเฟียท้องถิ่นแน่นอน
อืม นี่ก็แปลว่าเป็นการจ้างวานฆ่าใช่ไหม
ครับสารวัตร เป็นการลอบสังหารที่วางแผนมาอย่างรอบคอบ ฆาตกรรู้ดีว่าจะมีการนำปลาเข้ามา และฆาตกรยังรู้อีกว่าท่านศักดา จะเป็นคนจับมีดแล่ปลาเป็นคนแรก
ไอ้ปลายักษ์นั่นอะ เป็นเมนูพิเศษนอกรายการส่งมาเซอร์ไพรส์ให้กับท่านศักดา ไม่มีใครเคยรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลย
งั้นใช่แน่จ้ะ
ผู้กองหมายความว่าอะไรอะ
คนที่ฆ่าท่านศักดา ต้องมีความเกี่ยวข้องกับปลาตัวนี้ จ่า ออกหมายเรียกคนของภัตตาคารกุหลาบขาวทุกคนกลับมาสอบสวนใหม่ โดยเฉพาะเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นคนส่งปลานั่นไปเอง มันเป็นการแสดงความเคารพ เพราะว่าท่านศักดานอกจากจะเป็นลูกค้าประจำของที่ร้านแล้ว ท่านยังเป็นเพื่อนของสามีดิฉันด้วยค่ะ
ผมมาเป็นภารโรงครับ แต่บางครั้งอ่ะ ผมก็ขับรถส่งของด้วย พอผมลงของเสร็จ ผมก็ขับรถกลับ ผมจะอยู่ทำไม
เออเราไปด้วยกันทั้งหมดหกคนครับ มีพี่ต่ำเป็นคนขับรถ แล้วก็พนักงานเสิร์ฟสามครับ มีพ่อครัวหนึ่งแล้วก็ อ๋อ พี่โกโร่อีกคนหนึ่งครับ
ผมเป็นคนขับรถของคุณเฮเลน ปกติผมไม่ได้เข้าไปทำงานในร้านอาหาร แต่บังเอิญวันนั้นมันเป็นงานสำคัญ คุณเฮเลนเลยให้ผมเข้าไปทำแทนนายโจ
ใครคือคิมูระโจ แล้วทำไมเขาไม่มาให้การอ่ะ
เขาเป็นพ่อครัวซูชิ ตอนนี้เขาก็ลาป่วย บังเอิญดิฉันก็ไม่ทราบด้วยนะคะว่าเขาพักอยู่ที่ไหน
นี่แหละคือคนอย่างฉัน นี่แหละที่ฉันเป็น ไป ชีวิตนี้มีจุดหมายที่ไม่ให้ใครมาขวางนี่แหละคือคนอย่างฉันทำอย่างที่ฉันต้องทำและต้องการร้ายหรือดีช่างมันจะเป็นอย่างฉัน